ทีนี้เป็นขั้นตอนการบรรจุ ลงบรรจุภัณฑ์ ขวดที่เราเตรียมเอาไว้ นะ ก็เป็นขวดที่ใส่ได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ถึง ห้าร้อย มิลลิลิตร นะ เดี๋ยวจะบรรจุให้ดูนะคะ เราจะใช้อันนี้ เหยือกปากยาว ซึ่งอันนี้มัน มันมี ระดับ มีระดับ ไว้ให้ด้วยนะ ก็จะง่ายนะ เป็นเลขนูนนูน นะ ทีนี้ เดี๋ยวเราเริ่มเลย นะ อันนี้เราจะใส่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะ ก็เสร็จละ หนึ่งขวด ถ้าไม่อยากให้มันเกิดฟองก็เทลงข้างขวดแบบนี้ ใครจะเอาไปชั่งอีกทีนึงก็ได้ ก็คือชั่งน้ำหนักขวดซะก่อน แล้วก็ แท แทน้ำหนักขวด แล้วก็ เทใส่ให้มันพอดี เป๊ะๆ ทีนี้เราก็เอา ฝา มาใส่ นี่เราก็เตรียม ฉลากไว้ <coughs> ประมาณนี้ พอให้รู้ว่า ไม่หยิบผิด <laughs> ไม่หยิบผิด <laughs> เดี๋ยวเอาไปไปสระผม ยุ่งเลยนะคะ เพราะว่ามัน อาบดูแล้วมันเหมือนจะอาบน้ำสระผมได้เลยว่ามันใสใช่ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำต่อ นี่ใครทำใช้เองก็อาจจะไม่ต้องติดฉลากก็ได้ แต่ว่าของเรา เดี๋ยวส่งไปบ้านโน้นบ้านนี้ <laughs> เดี๋ยวเขาหยิบผิด เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่หยิบผิด นะ ก็จะได้ รู้ว่ามันคืออะไร นี้เราก็ไปไว้ ที่ซิงค์ในครัว ที่ซิงค์นอกบ้านในบ้าน ตรงจุดนั้นจุดนี้ในบ้าน หรือว่า เอาไปล้างมือ นะคะ ที่ห้องน้ำชั้นนู้นชั้นนี้นะ ก็เรียบร้อย ฉลากก็ทำ ทำกันเองง่ายๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ สบู่เหลว ใช้ล้างเครื่องครัว ล้างจาน หรือ เราซักผ้าด้วยนะ เราซักผ้าพวกผ้าที่เลอะเนย เลอะน้ำมัน เลอะอะไรพวกเนี้ย ที่ซักแบบซักออกยากอะ แล้วบางทีก็ ใช้ซักผ้าที่ เป็นผ้าที่ต้องซักมืออะ แบบ ผ้าฝ้าย ผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทำให้ผ้านุ่มนวล ด้วย แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นแบบแช่ไว้ก็ไม่มีกลิ่นเน่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ส่วนมากเราล้างเครื่องครัว บางทีทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีความมัน ดังนั้น มันค่อนข้างจะ ล้างออก ล้างพวกไขมันออกได้ดี แล้วก็ยังนุ่มนวลต่อมือด้วย ทีนี้หลังจากนี้เราก็ จะ บ่มเขาไว้หน่อย นะ สัก อาทิตย์สองอาทิตย์ หรือว่าถ้าใครมือแบบว่า อ่อนบางหน่อยก็ สักเดือนหนึ่ง นะ ก็จะไม่ค่อยระคายเท่าไหร่ นะ แต่มันก็ไม่ได้ระคายมากหรอก คือ มันอาจจะมี มันมีแบบคราบสีขาวๆอาจจะติดมือถ้าเกิดว่าคุณล้างเยอะแต่ถ้าอยากล้างน้อยๆก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าอันนี้อ่อนโยน แล้วนะไม่มีสารเคมี นี่ก็เป็นสบู่ธรรมชาตินะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ สบู่เหลว แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ